ม สามสิบสาม เรารักกัน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ได้เงินครบ หกพัน บาท ต่อไปมีสิทธิ์ได้เงินโครงการอะไรอีกนะฮะ ล่าสุดครับนะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ครับ ตอนนี้ครับ ใครที่อยู่โครงการม สามสิบสามเรารักกันคุณจะได้เงินครบ หกพัน บาท หกพัน บาทนี้ก็คือรอบแรกเนี่ยคุณได้ไป สี่พัน ใช่ไหมครับ รอบสองคุณได้อีก สองพัน แล้ววันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ครับ หรือคุณดูคลิปนี้วันไหนก็แล้วแต่ แต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ คุณจะได้อีก หนึ่งพัน บาท เข้าไปในแอปเป๋าตังของคุณนะครับ จากนั้นคุณจะได้ครบ หกพัน บาท แล้วต่อไปครับ คุณจะมีสิทธิ์ได้โครงการอะไรอีกครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้มีอย่างอื่นนะครับผม คุณสามารถได้สิทธิ์อยู่สองโครงการนะฮะ ตอนนี้สามารถเลือกได้นะครับ โครงการแรกคือโครงการคนละครึ่งนะฮะ เฟสสามนะครับ อันนี้ก็ให้เงิน สามพัน บาท แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะฮะ อันนี้คือให้เงินสูงสุด เจ็ดพัน บาทนะฮะ คนละครึ่งเฟสสามก็คือทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายก็ต้องออกครึ่งหนึ่ง สมมติยอดเงิน หนึ่งร้อย ต้องออก ห้าสิบ รัฐออก ห้าสิบ นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเป็น เก้าสิบ สิบ แปด ห้า สิบห้า ประมาณนี้ครับ อ่า ก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้ แต่ก็ต้องใช้วงเงินเยอะครับ กว่าจะได้เงินสูงสุด เจ็ดพัน บาท ใช้หลายหมื่นเลยนะครับ หกหมื่น นะฮะ หกเจ็ดหมื่น นะครับผม ก็ลองเลือกดูแล้วกันครับว่าคุณเหมาะสมกับโครงการไหนชอบโครงการไหนมากกว่ากันครับ แล้วก็ร้านค้าของคนละครึ่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับร้านคนละครึ่ง ร้านคนละครึ่ง ร้านเราชนะนะครับผม ใช้ได้นะฮะ ส่วนยิ่งใช้ยิ่งได้ใช้ได้ร้านอื่นเลยนะครับ เป็นร้านในห้างได้เลยนะ คุณสามารถไปใช้สิทธิ์ตามร้านแบรนด์เนม ร้านอะไรต่างๆในห้างที่จดทะเบียนนะครับ บริษัทได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกดูครับว่าต่อไปจะเอาโครงการอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเลือกโครงการคนละครึ่งครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะฮะ แบบแรกคือลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียน แบบที่สองคือไม่ลงทะเบียนนะฮะ ถ้าคุณเลือกลงทะเบียนใช่ไหมครับ คุณก็ต้องลงทะเบียนในวันที่กำหนดนะครับ ก็ต้องรอประกาศจากคอรอมออีกทีครับ เดี๋ยวเดือนมิถุนายนก็จะเริ่มรู้กันแล้วนะครับ ส่วนถ้าไม่ต้องลงทะเบียนนี่ก็คือกลุ่มที่เคยได้เฟสหนึ่ง เฟสสองแล้วครับ คุณก็ยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังได้เลย ต่อไปครับยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ ยิ่งใช้ยิ่งได้นี่ก็คือคุณต้องลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ มีอย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนนะครับ คุณก็ต้องลงทะเบียนเข้าไปเพื่อจะยืนยันว่าคุณจะใช้นะฮะ แล้วเวลาทุกครั้งที่คุณใช้เงิน เขาก็จะสะสมยอดเป็นเดือนๆนะครับ สมมติว่ายอดเงินคืนของคุณเนี่ย เดือนนี้คุณได้ สองพัน นะฮะ เดือนหน้าเขาก็จะโอนเป็น voucher นะครับ เป็น voucher ไม่ได้เป็นเงินนะ เป็น voucher แล้วคุณก็เอา สองพัน นั้นไปใช้จ่ายได้อีกนะฮะ โอเคนะครับ ก็นี่คือโครงการที่จะมาและคุณจะได้ต่อไปอย่างแน่นอนครับสำหรับมสามสามมาละกันครับ ถ้าเกิดคุณสงสัยอะไรอยากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ หรือจะกดที่นี่และแอดไลน์มาสอบถามผมได้ สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมมาตลอดครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ